เทอรี่กูมีเออเทอรี่ไอเทอรี่ เอาเจอลานเอากูตัวหายอ่ะเออไอ้เหี้ย
กูต้องไม่ได้หาอยู่นี่แหละ
ไอ้เหี้ยลูกศรมันลง ลงข้างล่างสุดเลยมันก็ไม่มีตัวไหนเลยนี่เลย
เอากดเริ่มแล้วเหี้ย
เอาเหี้ยอะไรกองหลังป้าไม่เสร็จเลย นั่น เว้ย
แม่งคอม
ไอ้ยังไงหน่อยเดี๋ยวเพิ่งให้กูเปลี่ยนตัวโชว์โหดก่อน
ไหน
ไม่เอาเถาแล้วโรงพยาบาลโอทัฟฟอร์ด
เริ่มเอาแล้วเอาซาลาตันไหมอิบราฮิโมวิช
นี่โชว์นี้ให้หน่อย ประจันบานกันเลยหนู
ใครวะ
กูตัวดีให้เปลี่ยนกูทันอยู่แต่กองหลังเปลี่ยนไม่ทัน
มึงรั่วแน่
ยิง E R I W ผ่านช่อง ชิปยังไงวะชิปยังไง
ไม่รู้เล่นไม่เป็น
เอ้ยไม่ยิงยังไงวะ อ๋อ เปิดเสียงดังด้วย นัดใหญ่นะเว้ยวันนี้ บอลอบตก็ไทยพี่ก็
ไทยมีลีก
อันนั้น ก็ไทยพรีเมียร์ลีก อ๋อ ขากูเล็กๆไงวะ
เออ กระตุกไหนนี่เบิ่งดิ
อ๋อมึงจะเห็นเชี่ยอะไรมึงสต็อปอยู่
ไม่ไม่กระตุกโอเคอยู่
ไง เอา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  โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย
ว่าตัวอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
กด เอ เหรอ กูดูแม่ง
ไปเลยหนูลูกพ่อ
นี่
โอ้มันกระตุกเลยเถอะ เสียงเล็กๆอยู่
เปิดคนใช่ไหม เปิดคนใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มึงปรับต่ำไหม
ไม่มี คนไม่มี
ไม่รู้ละ
กูแค่ต่ำเฉยไม่ได้ต่ำมาก
ต่ำสุดๆเลย
เออกูต่ำเฉยไม่ได้ต่ำมาก
เชื่อกูมึงแย่งให้ให้ อ้าวแม่งดูมันแย่งกูเลยเฮียโคตรกระจอกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงการชิงการหลอกการหลอก
หลอกเฮียเลย
ปั๊บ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  ยิงอีหนู
ติดโว้ย
ตูม สูบบอลที่ประตูสวยมาก
ส่งมาดูเลยมา เล่มผาด เอ้ยฟิลิปลาม เชื่อกูมึงจะส่งมาส่งไปส่งมาแล้วกูจะกัดได้แล้วกูจะ ขึ้นไปอย่างนี้
โอ้มึงแลกไว้เพชร เนี่ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนี้ยังไงวะ
ยิงแม่งเลยเผื่อเข้า
โอ้โหดูตัวกูบวกห้าสิบนั่นนะ
<laughs>
ไปเลยหนู ไปไปไป
โอ้โหมันโคตรโหดเลยเหี้ย
ไป
จะยิงไอ้เหี้ยโอ้
ไป ขี่ปลากูสุดยอดกูดีใจไงวะ ใจไงวะ
เหี้ยโคตรตลก
ไอ้สัตว์ สิบบาทแล้วนะมึงลูกสิบบาท
สิบบาทพ่องนี่
ไม่เหนื่อยไว้ให้วันนักเตะกู
โอ้
อ้าวไปอีกแล้วครับ
โอ้โคตรโกงอย่างเงี้ย
มับ
อะไรวะ
โอ้วิ่งไม่ทันเสียบแม่งเลย
อู้วิ่งมาแรงยังไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยเปลี่ยนตัวแย่งให้ได้ แฟรงค์แลมพาร์ด เติมได้ดีครับจังหวะขึ้นเกมรุก กูไม่มีสมาธิเลยเสียงคีย์บอร์ดมันกูได้ยิน ไหนใครวะเนี่ยไอ้หนู
เอาแม่งเอ้ย
ไปแล้ววิ่งหมดแรงแล้วกลัวแล้ว
ดูตัดได้
วิ่งไม่เร็วเฉย อืมไม่
โอ้โหดูมึงโหดเลย
บัวขาวเว้ย
วิ่งบัวขาวไอ้เหี้ย
เออเมื่อวานไม่กินข้าวเลยลืม
โอ้อะไรมึงก็โหดไปโอ๊ต
มันแรงไอ้เพชรมันแรงจริงเวลาตอนมึงแย่งวันไหนปุ๊บเนี่ยแรงเลยแหละ
ยิงแม่งเลย
โอ้ดูตัวกู
โอ้ไม่เข้าเลยวะ เชื่อกู
มับ
มับ มับยิงมงโอ้โหไม่เหี้ยไอ้สัตว์ทุกอย่าง
โอ้
โคตรน่าเกลียด
เว้ย
โคตรน่าเกลียดเลยเหี้ย
หมดครึ่งแรกนักเตะกูเกือบตายให้วิ่งแป๊บเดียวแม่งเหนื่อยไป แต่ละตัว
ไอ้แม่ง
เอาโอ้กดผิดกดเนี่ยด่ามึงอะด่ามึงภาษาดอกจันอะ
กูซ่าว่ะไอ้เหี้ย
ไปเลยนุ โอ้มันกลัวแล้ว สู้
ทำไมมึงไม่ส่งอ่ะ
เออ กาดกาดเอาลูกได้เปรียบเอา อ้าวมาสัตว์ เออเป็นโคตรแรกไอ้เพชร
ไม่ใช่มันไม่รู้มันเป็นอะไร
เป็นเพราะอะไรวะ
ไม่รู้อะไรวะมึงไม่วิ่งมาโอ้โหดูไอ้เหี้ยดูไอ้บาโซเลสไม่วิ่งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกดผิดเว้ยกดเอฟ
น้องทำอะไรวะ
ตัวใหญ่อะฟาว
อะไรอะ
ทำหนาว
โอ้ล้ำหน้า
โอ้บุกกูขนาดนั้นเลยนี่วะ
ไอ้เหี้ย มีใครว่าไหมมึงก็โหดจังเสียบกูจังเลยไอ้เหี้ย
เอาเอานั่นน่ะเออยิงไกลครับ
ไอ้เหี้ย
เหนื่อยนักเตะกู
หูแม่ง โคตรเหี้ยโอ้ย
อันหน้าอันหน้า
เฮ้ย แพ้นี่มันฮามากเลยนะเว้ย
เอาเทียม
ไอ้เหี้ยทีมสองพันล้านแพ้แพ้ทีมร้อยล้าน
อ้าวมึงบอกกูกระจอกขนาดนี้
ยิงแม่งเลยโอ้
โอ้ยนิ้วล็อกเลยเลย
ยิงอะไรกูเนี่ยเหี้ย
ตีฮอนกูไหมล่ะ
เล่นไม่เป็น
เดี๋ยวกูพาเล่น อืม กูได้พาครับ มาเร็วๆครับ แม่งง
ส่งเข้ากลางแน่นอนเลยนะกูว่าโอ้ไม่ใช่
รอรอ
นี่ชน
โอ้โหแม่งสูงชายไป
ชนนะชนชน
วิ่งตามไม่ทันนะกลัวแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ยิง โอ้ย
สัตว์กองหลังกูแม่ง สามกิโลกูเนี่ยวิ่ง คนเป็นที่เชียร์นะไอ้เพชร
กูกดมั่ว
กูจำแต่แต่ลูกศรลูกศรอะไรนี่แหละ
เดี๋ยวโคตรสวยไอ้เหี้ยลูกเนี้ยโป้ง
กูตัวกูตัว
แสกหน้าเขาเรียกว่าแสกหน้าไอ้เหี้ย
ไปหนู มันเล็กเล็กไงลูกกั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 ก
มึงกด เอฟ หก เด้
คืออะไรวะ มุมการมองเนี่ย
เออ นี่อ่ะ กูกูเตะใช่ไหม
เออเออกองหน้ากูหมดแรงแล้ว มาล้ำหน้าครับ
เฮ้ยกูว่าไม่อะไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้โอ
เออ้
ย โอ้ย
ไอ้ห่ากูถ้าจอยไม่เหลือแล้วเมื่อกี้นี่คีย์บอร์ดมันจะไปยุดอันนั้นอยู่
โอ้ย
เล็กที่ซันเชส
โอ้โหแท้โหแท้เอ้า
โอ้ยที่เราเลือกทีมอะเราเลือกทีมไหนก็ได้ใช่ไหมแต่แบบนักเตะอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
มึงบอกกูวะ
ทำไมวะ
ชื่อแต่แบบให้เลือกทีมใหม่หมดเลย งั้นกูไม่เลือกอาร์เซนอลเหมือนเดิมหรอก
เอาแล้วฮะจังหวะนี้ฮะปั่นขึ้นมา โมงโอ้ยน่าถลายเลยเหี้ย
ไปเลยรู้ไปเลยรู้เออเตะไกลเถอะวะ
เอ๊ะไปไหนของมึงเนี่ย
ไม่กูวิ่งออกมาไกลเถอะวะกูตัวกูเมื่อกี้
ไม่รู้
อืมปั๊มบอลอย่างเดียว
เอ้าเหี้ยละกูเนี่ยโอ้ยกู
ไปไป
เฮ้ยกูสู้ได้กูสู้ได้เอาโหดูเขาชิงกันอย่างอุ้ยอย่างงี้ไม่น่ารอดแล้ว
โอ้ ชิมไงวะเพชรโอ
กูไม่รู้โอ้
กูเตะไงกูเนี่ย
ย มันไม่เข้าได้ไงวะ
กูจะแบบให้กดยิงปุ๊บแบบแบบเลือกข้างอะแต่กูแบบไปกดหมุนตัวก่อนไง ได้ครึ่งรอบเมื่อกี้แล้วก็ยิงไอ้
โอเคเอาแม่งไม่มีใครตามเลยโอ้ชีวิต
สัตว์เอ้ย อุตส่าห์หลอกกองหลังโง่ๆได้แล้ว นั่นไงวิ่งคนละทางเลยหนู ไม่ขาหักกับมึงอีกเสีย หมดเวลาก่อนเฉย หาเรื่องเวลาพิเศษอยากยิงลูกโทษอ่ะ
เฮ้ยมึงเชื่อกูกูแพ้มึงแน่วะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยฮะ แม่งเอ้ย
ยกทำไงวะ
ฟาดแม่งเลย คิว ดับเบิลยู
ตัวอะไรเงี้ย เซฟบวกห้าสิบตลอดน่ะ ทักษะลบยี่สิบห้าน่ะ
ทักษะลบยี่สิบห้า
เออเซฟบวกห้าสิบนั่นแหละกู ทักษะทีมลบยี่สิบห้า แม่ลูกสูตรเลยวะนี่
โอ้มึงไม่เตะไม่ทำอะไรเลยครับโอ้ยเหี้ย กูแบบกะว่าตีลังกาเตะแล้วเมื่อกี้นะ
ไปเลยหนูบุกอย่างเดียวคนเดียวก็ไปได้ยิงได้อยู่แล้ว
เฮ้ยมึงเก่งจังวะ ไม่ไปเว้ย
มีของตัวเฉย
เหี้ย
นี่ วิ่งอย่างเดียว อันน่ะอันน่ะอันน่ะ
อ๋อมึงสนุกกันเองไอ้เหี้ย
เออกระตุกกึกกักกึกกักเลย อ๋อเปลี่ยนตัวแย่งดีหนู
นี่แหละกูจะเปิดเข้าไปตรงกลางแน่ๆโอ้ โมชนกันเอง
แรงอยู่หมดเลยนักเตะกู
เหมือนกูกูก็จะหมดเหมือนกัน save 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 ไปก่อนเลย
เอาอุ้ม กดผิดตัวไอ้หนู อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะ
โก โก โกวิ่งมาได้ไง
มันกดชิปยังไงวะแบบผสม กดตัวอะไร W
Q Q W
อ๋อ Q W เงี้ยมันคืออะไรดูครับ บอกตรง
Q A Q D ชิปชิป
Q W อ๋อเอาเชี่ยเรียนเสียงใช่หรอ
ยิงเข้าตัวเอง
ยังไม่เอาเมื่อกี้ลอง เอาโอ้ของนากู
เอ้าส่งมาใกล้ๆทำไมวะ มึงอืดจังนะเหมือนแล้วอืดแล้ววิ่งทะลุมาเลยเงี้ย
เออกดไปละ Q W เออ Q W เอาออกเลย
Q W ก็ W ป่ะ
Q W
W
ไม่ Q W
เฮ้ยมึงโกงกูป่ะ
อ๋อไม่ผ่านไม่ผ่าน
เออ
อันแน่อันแน่ กรรมการแม่งโกงกู ขาหักมือ
อเล็กซิส ซันเชส
อืมสัตว์
นี่แม่ง
สอนสองสอนสองอ่ะ
แม่งทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยอยากกินจุดโทษ
ไว้เตะทิ้งไปก่อนไอ้หนู
วิ่งจนเลี่ยงเลยครับ ผมคิดว่าเขาต้องออกแล้วนะครับ
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปยิงซะหายไปเอ้า
อะไรวะ
เอ้าเตะคืน เตะคืน
ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษครับนี่เป็นแมตช์ที่
แล้วแม่งก็มองกูอีกกูยิงจุดโทษไม่เป็นนะเนี่ย
กูยิงไม่เป็น มึงเล่นเพทูมึงเล่นเล่นเป็นอยู่แล้วเล่นไงวะ
ใครคนละอ๋อกูคนละคนแรก
กูกูกูต้องเตะใช่ไหมกูเตะยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยว
เขียนหน้าจอกูบังคีย์บอร์ดมึงพอดีเลยมึงหันมาคีย์บอร์ดเต็มกูพอดี
บุกพักไอ้เหี้ย
อุ้ยกูตัวกูสุดยอดเลย
กูยิงอะไรก็กู
มาครับโอ้เตะอะไรมาเนี่ยตูมกลัวแล้วไงล่ะ
นี่ กูรู้
เห็นไหมล่ะ
เอาเนี่ยเงี้ยไม่เข้ากูให้มึงเตะเลยอย่างเงี้ยเออ
ไม่เห็นกระโดดไปวะเตะไงวะกู
กด ดับเบิลยู กระโดด กูจะ super save ไปดู
มา มาอืมโอ้แม่งเตะเตะบอลเถอะวะ
มุมนี้นั่นเชื่อกู
นี่ มันออกวะ
มึงต้องให้กรอบเขียวๆเว้ย
กูเล็งแล้วมองตามไม่ทัน
เอ้าไอ้เชี่ยไม่ไม่เข้าแล้ว
เอ้า กูตัวกู
เออเด็ก
ง่ายเกินไปไม่เอา
มันง่ายเกินไปใช่ไหม
อืมออกยี่กว่าลงเนี่ยมีเหลือเลยครับเออยิงตรงอีกอะ
กูเห็น
เห็นไงวะ
เห็นคีย์บอร์ดมึงอะ
สัตว์
เอาเยี่ยกว่าพี่โอ้ยไม่เข้าแล้ว
แล้วบังคีย์บอร์ดไปก่อน
เอากูไปดูไปเลยอ่ะ
กูยิงเขาลูกเย้
เอา
มึงไปทางขวา ไปทางขวา
กูหาเอากูหากูหา
เอ้า
กูไปซ้ายก็ได้อะ
กูบอกไปทางขวากูบอกอยู่ อีกกูบอกยิงตรงให้ไปทางขวา เหี้ยแพ้เลย ไอ้แม่งไม่มีใครได้ทิ้งอะไรเลยมาสุดหกจุดเก้าคูตัวกู กองหนาห้าจุดเก้าคะแนน